โอ้โห หอมหอม ตอนที่แอบถามวันนั้นขอบคุณครับแอบถามวันนั้นว่านิวตี้มินิคอนอยากได้ดอกไม้สีอะไรลูกแล้วก็ตอบสีขาวมาเป็นช่ออย่างนี้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะก็ฝากเพลงนี้ไว้หนึ่งเพลงในอัลบั้มนะคะตอนนี้ค่ะเหลือนักล่าฝันอีกหนึ่งท่านในค่ำคืนนี้ไม่ใช่ในวันนี้ในตอนนี้โอ้ เจ๊อยู่ไหนอะ อะไรเรา ทำไมต้องหลบด้วยเฮ้ยขอบคุณนะ อย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมามือ ขอบคุณมากค่ะก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษค่ะ
ร้องเพลงเสร็จแล้วบอกด้วย
อยู่ไหนอ่ะก็เรียกมาแล้วไม่มา มาดิ มาร้องเพลงไปโอ๊ย แล้ว ไปอุ้ยไปออกไปแล้ว
เห็นคนอื่นได้ตังค์อ่ะ <laughs> ร้องเพลงไม่ออกไม่มีตังค์ โอ้ยร้องออกแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวมาฟังเพลงกันเลยนะคะเงินมางานไปค่ะ